สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาได้เลยค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่บทที่1น้ำใสนะคะต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนหน้าที่10ไปใช่ไหมคะครั้งนี้เรามาหน้าที่11เปิดหน้าที่11เลยเหมือนของคุณครูไหมคะ เปิดเลย เหมือนไหมเจอหรือยังหน้าที่11หน้า11มีเลขอะไรบ้างเลข1กับเลข1เลข1 2ตัวนะได้หรือยังคะ เรามาดูกัน อ่านคำและสังเกตตัวสะกด วันนี้เรายังอยู่กันที่การอ่านสะกดคำ นะคะแต่ครั้งนี้ให้สังเกตอะไรนะสังเกตตัวสะกด ลองมาอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เสียงดัง ทั้งสอง ร้องห้าม ถามตอบ รอบดึก นึกถึง ดึงแขน แน่นเหนียว เลี้ยวซ้าย ย้ายของ มองกัน หันตาม3 เดือน เพื่อนช้าง หางแกว่ง แย่งชิง วิ่งแข่ง แสงแดด 8 ศอก บอกกล่าว ง่ายไหมคะอ่านได้ไหมคะ ทีนี้เราจะมาอยู่กันยังอยู่กันที่อ่านคำและสังเกตตัวสะกดเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ ทีนี้เมื่อกี้เราอ่านแบบไม่สะกดคำแต่ครั้งนี้เราลองมาอ่านแบบสะกดคำดูนะคะ คำว่าเสียงดังอ่านอย่างไร สอ เอีย งอ เสียง ดอ อะ งอ ดัง เสียงดัง ต่อไป ทอ อะ งอ ทัง ไม้โททั้ง สอ องอ สอง ทั้งสอง รอ องอ รอง ไม้โทล้อง หอ อามอ หาม ไม้โทห้าม ร้องห้าม ถอ อามอ ถาม ตออบอตอบ ถาม ตอบ รออบอรอบ ดออึกอดึก รอบดึก อีกรอบ รอบดึก ต่อไป นออึกอนึก ถออึงอถึง นึกถึง ดออึงอดึง ขอแอนอแขน ดึงแขน นอแอนอแนน ไม้เอกแน่น หอนอเอียวอเหนียว แน่นเหนียว ลอเอียวอเลียว ไม้โทเลี้ยว ซออายอซ้าย ไม้โทซ้าย เลี้ยวซ้าย ยออายอยาย ไม้โทย้าย ขอองอของ ย้ายของ มองอมอง กอะนอกัน มองกัน หออะนอหัน ตออามอตาม หันตาม คุณครูบังต่อไป สออามอสาม ดอเอือนอเดือน สามเดือน พอเอือนอเพื่อน ไม้เอกเพื่อน ชออางอช้าง ไม้โทช้าง หออางอหาง กวอแองอแกว่ง ไม้เอกแกว่ง หางแกว่ง ยอแองอแยง ไม้เอกแย่ง ชออิงอชิง แย่งชิง วออิงอวิง ไม้เอกวิ่ง ขอแองอแข็ง ไม้เอกแข่ง วิ่งแข่ง สอแองอแสง ดอแอดอแดด แสงแดด ปอแอดอแปด สออกอศอก แปดศอก บออกอบอก กรออาวอกราว ไม้เอกกล่าว บอกกล่าว เป็นไงบ้างคะ พออ่านได้ไหมเอ่ย อ่านได้นะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนอ่านได้อยู่แล้ว ดังนั้น พอนักเรียนอ่านได้แล้ว นักเรียนก็ต้องเขียนได้ด้วย ในเมื่อเราอ่านสะกดคำแบบนี้ง่ายๆใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็มาเขียนสะกดคำเหมือนเดิมเหมือนครั้งที่แล้วที่เราเคยเขียนกัน เริ่มกันที่คำแรกเลย เสียงดัง ก่อนอื่นอย่าลืมนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย เขียนวันที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย นักเรียนก็เขียนคำว่า อ่านคำและสังเกตตัวสะกดไว้ด้านบนสุดเลย ต่อมาก็เริ่มที่ข้อที่1ข้อที่1เสียงดัง สะกดคำ สอ เอีย งอ เสียง ดอ อะ งอ ดัง เสียงดัง ใช่ไหมคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนทำเป็นแล้ว เมื่อวานเราก็ทำกันแล้วนะคะ ต่อไป ทั้งสอง ก็มาเขียนเป็นข้อที่2อย่าลืมเว้นบรรทัดด้วย 2จุด ทั้งสอง สะกดคำ ทอ อะ งอ ทัง ไม้โท ทั้ง สอ องอ สอง ทั้งสอง นี่ตัวอย่างนะคะครูเชื่อว่านักเรียนทำเป็นแล้ว ดังนั้นคำที่3คำที่4คำที่5คำที่6คำต่อๆไป นักเรียนก็เขียน ต่อไปได้เลยนะคะ จนหมด ถ้าไม่พอขึ้นหน้าใหม่ได้ เริ่มทำเลยนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ย มาดูด้านล่างกันบ้างเมื่อกี้ด้านบน อันนี้ด้านล่าง อ่านผันวรรณยุกต์ ต่อไปเรามาต่อกันที่ การอ่านผันวรรณยุกต์กัน จำได้ไหมวรรณยุกต์คืออะไร คือไม้อะไรบ้าง ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ใช่ไหมคะจำได้ไหมเอ่ย ทีนี้เรามาเริ่มอ่านผันวรรณยุกต์กันที่ อักษรกลางก่อน เริ่มกันที่อักษรกลางก่อน ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักก่อนว่า เอ๊ะ อักษรกลางคืออะไร อักษรกลางหมายถึงพยัญชนะที่ยังไม่ได้ผันวรรณยุกต์แล้วมีเสียงอยู่ในระดับกลาง มีทั้งหมด 9 ตัว และผันได้ทั้งหมด 5 เสียง นะคะ ผันได้ทั้งหมด 5 เสียงนะ มีทั้งหมด 9 ตัว มีอะไรบ้าง วิธี มีกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา แล้วก็ออ่าง 9 ตัว วิธีท่องจำง่ายๆก็คือ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง <laughs> ให้นักเรียนลองท่องนะจำแบบนี้นะคะ อักษรกลางมี 9 ตัว เอ๊ะ มีอะไรบ้างนะ ก จ ด ต แล้วอะไรต่อ ลืม อย่างเงี้ย ดังนั้นนักเรียนจำแบบนี้ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งอ่ะ พร้อมกันอีกรอบนะคะ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งตามครูอีกหนึ่งรอบ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง เป็นไงบ้างคะ พอจำได้ไหมเอ่ย ลองท่องบ่อยๆนะ ไก่ก็คือแทนด้วยตัวกอไก่ จิกก็คือแทนด้วยจอจานใช่ไหมคะ เด็กก็ดอเด็ก ตายก็ตอเต่า เด็กอีกคำหนึ่งก็คือดอชฎา ตายอีกคำหนึ่งก็คือตอประตัก บอใบไม้ก็คือบน บนก็คือบอใบไม้ ปากก็คือปอปา โอ่งก็คือออ่าง ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งก็กจดตดตบปอนี่ได้แล้ว9ตัวและอักษรกลางมีความพิเศษอยู่ตรงที่ผันได้ทั้งหมด5เสียงเลย ก็คือมีเสียงอะไรบ้างคะ มีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา ก็คือที่เราเคยได้ยินก็คือไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา นั่นเอง เสียงสามัญก็คือเสียงที่ไม่มีตัวสะกด เอ้ยไม่ใช่ ขอโทษทีค่ะ เสียงที่ไม่มีวรรณยุกต์ เป็นเสียงธรรมดายังไม่ได้ผันวรรณยุกต์ เสียงเอกก็คือเสียงที่มีไม้เอกเพิ่มเข้ามา เสียงโทก็มีไม้โทเพิ่มเข้ามา เสียงตรีก็มีไม้ตรีเพิ่มเข้ามา เสียงจัตวาก็มีไม้จัตวาเพิ่มเข้ามา พอเข้าใจไหมคะต่อนะ อักษรกลางผันได้5เสียงทีนี้เรามาลองผันเสียงกันบ้าง เรามาดูตัวอย่างกัน คำแรกคำว่าอะไรคะ กอไอไกใช่ไหมกอไอไกคือเสียงสามัญเห็นไหมคะ เสียงสามัญตัวสีฟ้าฟ้าไม่มีวรรณยุกต์เห็นไหมมีแต่กอไก่กับสระไอกอไอไกเนี่ยเราเรียกว่าเสียงสามัญต่อไปเสียงเอกไก่ อะไรเพิ่มเข้ามาคะกอไอไกยังอยู่เหมือนเดิมแต่อะไรเพิ่มเข้ามา ไม้เอกใช่ไหมคะเป็นไก่ อันนี้คือเสียงเอกเราเรียกว่าเสียงเอกนะคะผันได้5เสียงก็คือเสียงเอกนั่นเองเพิ่มไม้เอกเข้ามาต่อไป ใกล้ ไก่ไก่ใกล้ มีอะไรเปลี่ยนไปคะจากไม้เอกเปลี่ยนเป็นไม้โท เปลี่ยนเป็นไม้โท อ่านว่าใกล้ก็คือเสียงโทนั่นเองต่อไปเสียงตรีก็เปลี่ยนเป็นไม้ตรี ง่ายๆใช่ไหมคะเปลี่ยนเป็นไม้ตรีอ่านว่าอะไรไก่ไก่ใกล้ไก่ อ่านว่าไก่อย่างนี้ต่อไป เสียงจัตวาก็เปลี่ยนเป็นไม้จัตวา เปลี่ยนเป็นไม้จัตวา อ่านยังไงคะไก่ไก่ใกล้ไก่ไก่ เห็นไหมทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนเขียนลงในมือของตัวเอง เสียงสามัญแทนด้วยนิ้วโป้ง เสียงสามัญมีวรรณยุกต์ไหมคะไม่มีเราก็ไม่ต้องเขียนต่อไปเสียงเอก แทนด้วยนิ้วชี้คุณครูจะเขียน ไม้เอก ลงไปนี่นะคะไม้เอกคือ แบบไหนคะ1ขีดใช่ไหมคะมีขีดเดียวนี่คือไม้เอกต่อไปไม้โทครูจะเขียนไว้ที่นิ้วกลาง นี่ไม้โทนี่ไม้เอกไม้โท ต่อไปไม้ตรี นี่ครูจะเขียนไว้ที่ นิ้วนางและไม้จัตวา เขียนไว้ที่นิ้วก้อย เสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงสัตจัตวา เสียงสามัญไม่ต้องมีอะไรดังนั้นเวลาเราออกเสียง ยังไงไก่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  เหมือนถ้าคุณครูให้นักเรียนเขียนตามคำบอกเขียนคำว่าไก่อย่างเงี้ย นักเรียนก็เฮ้ยไก่อะไรนะกอไอไก่ ไม่เอกไม่โทไม่อะไรเอางงแล้วดังนั้นลองผันวรรณยุกต์ดู ไก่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 เอาไก่ตัวอะไรเนี่ยนิ้วนาง ไม้ตรีอ๋อก็จะเขียนถูกทันที แบบนี้ ง่ายไหมคะลองคำต่อไป คำว่าจา ลองออกเสียงนะจาจาจ้าจ้าจ๋า จาจาจ้าจ้าจ๋า ง่ายไหม เราขยับนิ้วเราไปด้วย เขียนติดนิ้วไว้เลยนะคะจา จาเริ่มที่นิ้วโป้งก่อนจาก็คืออ๋อไม่มีอะไรจาอย่างเงี้ย อ๋อไม้เอกจ้าอ๋อไม้โท จ้า ไม้ตรีจ๋า ไม้จัตวาแบบนี้ อ่ะคำต่อไป ดำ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  ดำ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  นับมือดำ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  ง่ายไหมคะอีกคำหนึ่ง บาง บางก็เหมือนกันบางบางบ้างบางบาง นับมือตัวเองบางบางบ้างบางบาง อ่ะต่อไปแตน แตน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  แตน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  ได้ไหมคะ ลองฝึกอ่านมาดูรบกวนผู้ปกครอง ถ่ายคลิปวิดีโอที่นักเรียนอ่านผันวรรณยุกต์มาให้คุณครูด้วยนะคะอ่านแบบนี้เลยอ่านว่าอะไรนะไก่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  จาจาจ้าจ้าจ๋า ดำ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  บางบางบ้างบางบาง แตนแตนแต้นแตนแตน นี้แค่นี้เสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มผู้ปกครองด้วยนะคะ ถ้านักเรียนลองฝึกอ่านบ่อยๆ ทำ แบบฝึกหัดบ่อยๆ นักเรียนก็จะอ่านได้คล่องแล้วก็ทำแบบฝึกหัดได้และเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ